การกลับมาของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูกับแสงแห่งความหวังของทัพสิงห์บลู หลังจากที่เจ็บหายหน้าหายตาไปนาน จากการบาดเจ็บในเกมพรีซีซั่นนัดสุดท้ายที่อเมริกากับดอร์ทมุนด์และเอ็นคุนคูได้กลับมามีชื่อกับทีมอีกครั้งในนัดที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 แต่น่าเสียดายที่เกมดังกล่าวเอ็นคุนคูไม่ได้โอกาสลงสนามแม้แต่นาทีเดียวจนกระทั่งเกมบอลถ้วยคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่เชลซีต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล เกมนี้เอ็นคุนคูก็เริ่มต้นที่มานั่งสำรองเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือเกมนี้เขาน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างแน่นอนในเกมดังกล่าวเชลซีดูดีเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าน่าจะเป็นรายการเดียวที่พอจะมีความหวังที่สุดของทีมในซีซั่นนี้สุดท้ายช่วงเวลาที่แฟนบอลเชลซีรอคอยอยากเห็นก็เกิดขึ้นจนได้เอ็นคุนคูได้โอกาสลงประเดิมสนามนัดแรกกับเชลซีอย่างเป็นทางการในนาที 69 ด้วยการลงมาแทนที่ของนิโคลัสแจ็กสัน การเดบิวต์ให้กับเชลซีนัดแรกเอ็นคุนคูยังต้องปรับจูนให้กับทีมอีกนิดหน่อยมีส่วนร่วมกับทีมค่อนข้างน้อยยังคงต้องเรียกจังหวะการเล่นแบบเดิมๆอีกสักพักแต่อย่างน้อยๆแฟนเชลซีบอกว่าคงดีกว่าต้องมานั่งหงุดหงิดกับการดูแจ็คสันและโบย่าเล่นเหมือนที่ผ่านๆมาและล่าสุดครับเอ็นคุนคูก็ได้ลงสนามให้กับสิงห์บลูในเกมลีกครั้งแรกด้วยการออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองเหมือนเดิมและเพิ่มเติมคือฟอร์มของเขาในนัดนี้น่าจะเป็นความหวังใหม่ให้กับทีมได้ช่วยแบกทีมร่วมกับพาลเมอร์และสเตอร์ลิงถึงแม้ว่าเกมดังกล่าวพวกเราจะพ่ายต่อวูฟก็ตาม ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเอ็นคุนคูได้โอกาสลงสนามก่อนแจ็คสันหรือโบย่ามันจะเป็นยังไงบางทีเขานี่แหละครับอาจจะเป็นแสงแห่งความหวังของทีมเราในอนาคตก็เป็นได้โดยสถิติของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูในเกมที่พบกับวูฟแฮมตันนั่นก็คือลงเล่นทั้งหมด 32 นาทีสัมผัสบอล 25 ครั้งจ่ายบอล 17 ครั้งสำเร็จทั้ง 17 ครั้งคิดเป็น 100% โอกาสยิง 4 ครั้งยิงตรงกรอบ 3 ครั้งและทำได้ 1 ประตูนะครับสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือไม่มีนักเตะคนไหนของเชลซีและวูฟแฮมตันที่ยิงตรงกรอบในเกมนี้ได้มากกว่าเอ็นคุนคูอีกแล้วการกลับมาของเอ็นคุนคูแฟนสิงห์บลูหวังว่าจะช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกของเชลซีให้มีประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้นจากที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เป็นกรอบเป็นกำแต่ไม่สามารถเบิกสกอร์ได้เท่าที่ควร จากข้อมูลที่เชลซีทำประตูในลีกฤดูกาลนี้ได้ทั้งหมด 29 ประตูเชลซีจะมีการโจมตีพื้นที่ตรงกลางเป็นหลักมากถึง 68% ทำให้เห็นว่าพื้นที่หลักๆของเชลซีในการยิงประตูจะเป็นตรงกลางเป็นส่วนใหญ่ และได้ประตูจากพื้นที่ 18 หลา 59% รองลงมาจะเป็นนอกกรอบเขตโทษ 32% จะเห็นได้ว่าการทำประตูจากในกรอบเขตโทษระยะ 10 หลาเพียงแค่ 10% เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ เพราะขาดตัวที่เนียนๆเข้าไปยิง หรือคนที่หาพื้นที่ยิงตำแหน่งดีๆในกรอบเขตโทษน้อยมาก ซึ่งจุดที่ขาดหายไปนี้ ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นจุดหนึ่งของเอ็นคุนคูที่เขาทำได้ดีเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องมาดูกันว่าการกลับมาของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน แต่ไม่ว่ายังไงพวกเราสาวกสิงห์บลูเชลซีก็ต้องอดทนและให้กำลังใจกันต่อไป